ทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับ ที่ผมมาวันนี้นะครับ ตรงนี้อยู่กันที่หัวหมากนะครับผมก็คือรามคำแหงนั่นแหละนะครับ ใกล้ๆกับราชมังกีฬาสถาน นะครับตอนเดือนมีนานะครับ ผมก็คิดไว้แล้วว่าผมจะขึ้นมากรุงเทพนะครับ เพื่อมาทำรถเพื่อมาใส่ระบบ ABS เพื่อมาทำท่อต่างๆนะครับ แต่นะครับเกิดเรื่องขึ้นมาก่อนเกิดเหตุ อุบัติเหตุขึ้นมา เลยทำให้ผมใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้รถก็คือยังไม่ได้ซ่อมด้วยนะคือวันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูระบบเบรก ABS นะครับของ Exciter 690R ที่แปลงระบบ ABS นะครับของ เดิมใช้ของระบบ KTM มันหมดเลยนะครับซึ่งสิ่งที่ผมต้องยกมาเลยนะครับหนึ่งก็คือพวก แผ่นจาน ABS นะครับแผ่น ABS หน้าหลัง นะครับแล้วมันต้องแปลงล้อด้วย มันก็ต้องแปลงโช้คด้วยทุกอย่างนะครับ ซึ่งล้อหน้าเนี่ย ผมพูดเลยว่าจานเดิมมันเนี่ยประมาณ 245 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 245 และมันต้องใส่จานให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ใช้ 267 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มด้วยนะเป็นปั๊มใหญ่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แต่ ABS ผมไม่อยู่ด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับส่วนล้อหลังเนี่ย เราไม่สามารถใส่จานเดิมของ Exciter ได้นะครับ เราต้องใส่จานของ KTM Duke 690R เลยนะครับเป็นจานหลังนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเดิมมาก จานหลังเนี่ยจานหลังมันประมาณ 245 นะครับ ซึ่งของเดิมจานเดิม Exciter นะครับล้อหลังคือ 190 มิล แต่ผมต้องใส่ 245 นะครับ ซึ่งมีความกว้างขึ้นมาเยอะนะครับ เกือบจะชนล้อ เกือบจะเท่าล้อเลย คือโคตรแปลงเลยนะครับ มาเลยมาให้พี่บอลนะครับ เฟซพี่เขาชื่อเอเลียน นี่มันคุยได้กันแต่เอเลียนด้วยกันนะครับ ให้พี่เขาแปลงหมดเลยนะครับ จริงๆเสร็จหมดแล้วแหละ จะมาใส่แล้วนะ แต่ตอนนี้เลยไม่ได้ใส่เลย ก็คิดดูเลยว่า สมมุติถ้าผมใส่แล้วผมไปเกิดอุบัติเหตุเหมือนวันนั้นอะที่ผมทำมาคือเปล่าเลยนับมูลค่า หลายหมื่น หลายหมื่นนะครับ ผมว่ามีเฉียดๆเกือบครึ่งแสนไปนะครับ คือผมสั่งอีก 2 ชุดมาด้วย มันมาจากมาเลกับเวียดนามนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูก่อนนะ ผมขอหมกไว้ก่อน วันนี้เดี๋ยวดูชุดระบบเบรกหน้าของ Exciter ไปก่อนนะครับ เป็นโช้คเดิมนะครับ ผมซื้อมือสอง ถ้าถามว่าผมซื้อมือสองทำไมนะ คือรถผมต้องใช้งานประจำนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถเอารถมาให้พี่บอล ขึ้นให้ได้นะครับ ก็ดีตรงที่ว่าพี่บอลเขามี Exciter ตัว 155 VVA อยู่พอดีนะครับ เป็นรถแข่งของแกเนี่ย แกก็ซื้อมาแล้วแกรื้อหมดเลยนะครับ ก็ของเดิมที่ผมไม่สามารถส่งไปแกได้นะครับ ก็พวกชุดหน้าแผงคอ พวกสวิงอาร์มระยะต่างๆนะครับ ก็คือพี่บอลคือเขาแปลงให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ พวกกระบอกโช้คหน้าผมต้องซื้อมือสองมานะครับ แต่พี่ก็ว่าถ้าได้เป๊ะกว่านี้คือต้องเอาแผงคอมา ซึ่งแผงคอตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อนะครับ ตอนนี้คือพี่บอลเขาขึ้นให้ผมมันแทบจะ 100% แล้วนะ เมื่อกี้ก็นั่งประกอบกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ คือพี่คนนี้เป็นคนจบงานให้ผมทุกอย่างเลยนะครับ จริงๆมันพร้อมใส่แล้วผมขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะที่ไม่ได้มาใส่ให้ดูนะผมสัญญาไปแล้ว แต่เพราะว่าคือมันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดหรอกนะครับ แต่เกิดไปแล้วไง เนี่ยคนเนี้ย ไปเข้าไปชมกันครับผมไป ก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม 4T Racing นะครับ 10W40 นะครับผมขวดละ100ปลายๆเท่านั้น จะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม เอ้าพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ชื่อบอลครับ
ชื่อบอลเฟซชื่อเอเลี่ยน
เอเลี่ยนครับ
เอเลี่ยน
คนเรียกกันเอเลี่ยน
เอเลี่ยนแล้วพอบอกชื่อบอลไม่ค่อยรู้จักนะ
ไม่รู้จักครับ
พอบอกเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนอ๋อรู้แล้วรู้แล้วแล้วเป็นไงพี่ของที่ผมส่งมาให้พี่แพง
ก็
คือเราเริ่มคุยกันตั้งแต่รถ เกือบจะเสร็จแล้วตอนนั้นเดือนกันยา
ใช่
แล้วอยู่ดีพี่ก็โพสต์ขาย
ใช่ครับโค้ดขายล้อ
พี่โพสต์ขายเลยโพสต์ขายแล้ว <laughs> พอพี่โพสต์ขายแล้วปุ๊บผมเอา
ขายโละครับ ใช่
ไม่ผมมาบอกให้พี่แปลง ABS ก่อนแล้วพี่เคว่าซื้อล้อผมดิ
ใช่ ใช่มีล้อขายให้ถูก
ก็ซื้อเลย ซื้อล้อเลยปุ๊บตอนนี้บานเลย <laughs> เป็นไงพี่ยากไหมปวดหัวไหมผมถามเลยพี่ที่ผมทำพี่ที่พี่ทำให้ผมอะ ปวดหัวสุดยังหรือว่ายังน้อย
ๆยังประมาณ ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ด้วย
ไม่เท่าไหร่แต่แค่มันใช้เวลามันจุกจิก
นานใช่ไหมมันนานต้องใช้เวลาหน่อยเป็นไงพี่
ใช่ พื้นที่มันแคบ
บางทีมันแค่ด้วยเพราะพี่ก็เพิ่งย้ายมันอยู่นี้ด้วย
ใช่ครับ
ประมาณปีได้ไหมพี่นะ
ก็เกือบเกือบปี
ครับปีแล้วแต่ถ้าที่เก่าดี
ใช่ครับ
ดีเลยแต่ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่บอลพาผมไปดูหน่อยครับ
มาดู
คืออะไรทั้งหมดนะที่ผมส่งมาให้แกก็ มีไม่เยอะนะครับที่เหลือคือพี่บอลเป็นคน แปลงเป็นคนสรรหามาให้ผมหมดเลยทุกอย่างนะครับสองคันนี้ พี่บอลอยากจะเล่าอันไหนก่อนพี่ว่าเลย
ก็ชุดหน้า หลักๆเลย แผงคอ Exciter มันแคบ
ครับ
ก็ต้องใส่จานที่ใหญ่กว่าเดิม
จานเดิมมันเท่าไหร่ครับพี่บอล 245แต่นี่ไม่ใช่245แล้ว
จานเดิมหน้ามัน245 มิล ขยายเป็น267
267
ซึ่ง267กับล้อเดิมก็ยังไม่พอ
เราเดิมไม่พอ
ปาดกระบอกโช้คแล้วก็ยังติดแม็กอยู่สุดท้ายก็ต้องได้กึ่งแม็กขึ้นไปอีก
นี่ไงเรียบร้อยเลยพี่ตรงนี้ มันเป็นเพราะเป็นปั๊มมันใหญ่ครับพี่บอลหรือว่าอะไรครับ
ตูดปั๊มมันใหญ่
ตัวปั๊มมันใหญ่นะครับตัวนี้เป็น4 pot เท่านะครับ
ตีพอเท่า
อันนี้คือที่ผมส่งมาให้พี่บอลก็คืออันนี้ซื้อจากพี่บอลอันนี้ส่งมาที่เหลือคือพี่บอลทำเองหมดเลยเอามีปั๊มหลังด้วยส่งมา
ใช่
ที่เหลือคือพี่บอลทำทุกอย่างนะกระบอกออกกระบอกด้วย ที่ว่าซื้อมือสองมาเพราะว่า
กระบอกมือซื้อมือสอง
เราซื้อมาเพราะว่าผมไม่ได้ส่งมาให้พี่
ไม่ได้ส่งมาก็ง่ายสุดก็คือหากระบอกใหม่ทำไปเลย
มาบอกใหม่
จะได้ไม่ต้องเอาที่รถทำ
ครับแต่คือก็ตามราคานะครับอันนี้ลูกไม่กี่ร้อยนะผมซื้อมามือสองแต่นี้ก็พี่บอลเขายังไม่ได้ล้างอะไรด้วยนะอันนี้เป็นกระบอกเดิม
ง่ายวิธีง่ายสุด
Exciter นะครับ150 105เหมือนกันหมดใช่ไหมครับพี่บอลกระบอกโช้ค
150 105เหมือนกันครับ
บางโคนก็เหมือนกันไหม
บางคนไม่เหมือนกัน
แต่หูยึดเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ มันอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวพี่บอลยกให้ผมดูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวให้พี่อธิบายหน่อยว่ายังไง บอกได้เท่าที่บอก เนี่ยเดี๋ยว
บอกได้เท่าที่บอกก็บอกมันก็บอกได้หมดแหละมันก็ไม่มีอะไร ก็ ทำบูทใหม่สร้าง spacer
ครับ บูทเป็นบูทมีเนียมนะครับจานนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่าคุณพี่บอลบอกใช้
จานเป็นจานสร้างเวียดนาม
จานสร้างเวียดนาม พวกแกนล้ออะไรนี้คือน็อตที่พวกเราเห็นนะครับให้พี่บอลนะครับเอามา test ไว้ก่อนนะครับ มันจะเป็นน็อตไทเทหมดเลยนะครับคือน็อตไทเทนะเพื่อนๆอยากจะสั่งก็สั่งพี่บอลได้เลยนะครับมีทุกจุดไหมพี่
มีทุกจุดครับ
ทุกจุดเลยนะก็พวกไอ้พวกเนี้ยเกลียวมันจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นเกลียวละเอียดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พวกนี้จะเป็นเกลียวหยาบ
ที่ยา
นะปั๊มก็เป็นปั๊ม
ที่พอ
นะครับซึ่งก็ยากมากกว่าจะทำเสร็จจานถ้าจานผมบอกเลยนะแค่ปั๊มกับจานอะเกือบหมื่นแล้วพี่
ใช่
เกือบหมื่นแล้วนะครับแค่นี้อันนี้คือสิ่งที่ผมซื้อนะครับอันนี้พี่บอลจัดมาให้นะครับก็คิดราคายังก็ค่อยว่ากันนะครับล้อก็ซื้อมาหลักพันนะครับจริงๆมันมามียางด้วยแหละนะแต่ว่าให้ผมมาถอดยางขายไปแล้ว นะครับแล้วก็ นี่ไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่บอลดูไฮไลท์ดีกว่า
ทีนี้แปลง ABS
นี่ ระบบ ABS นะครับเราใช้เป็นของ KTM Duke 690R ทั้งหมดเลยนะครับนี่คืองานแปลงทุกอย่างทุกชิ้นนะครับอันนี้ก็คือสาย ABS หน้านะครับ นี่เพื่อนๆเห็นดูว่าเห็นใช่ไหมว่าคือด้านซ้ายรถพวกนี้มันจะเป็นบูทเฉยๆนะพี่เนาะ มันจะเป็นบูทเฉยๆแต่ว่านี่คือพี่บอลแปลงหมดเลยนะต้องปาดไหมพี่บอล
ไม่ได้ปาดแม็กครับ
เอาไม่ปาดแม็กฝั่งนี้หรือก็คือทำแล้วก็ยึดลงไปเลย
ใช่ ใช่ครับมาทำระยะที่ spacer เอา
โอ้โห
เพราะว่าแม็กมันบาง
บางจริง ดูด้านนู้นดูเห็นไหมเพื่อนๆเห็นรอยไหมนั่นเลย
เว้าช่องว่างมันเยอะ
รอยปาด พี่บอลก็คือสร้าง แล้วผมถามเลยพี่บอลผมเคยเห็นคนคนหนึ่งแล้วมันโพสต์ออกมาว่าทำคลิก แล้วเราอยากใส่จานใหญ่โดยที่ไม่ต้องมี ABS ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เราก็เลยเรียกว่าหลอกได้ไหมพี่หรือว่าย้ายตำแหน่ง
ไม่หลอกย้ายตำแหน่งครับ
เรียกว่าย้ายตำแหน่งดีกว่าก็คือไม่ได้เรียกว่าหลอกก็คือมันยังใช้งานได้ นะซึ่งเป็นรถของพี่เอง
ใช่
<laughs> ผมก็คิดว่ารถคนเวียดนามมั้งผมว่าเฮ้ยทำไมหัวดีจัง นะคือจริงๆอ่ะคือรถเรามันไม่สามารถใส่จานขวาที่มี ABS ได้นะพี่บอลก็เลยบอกว่าให้ทำแบบนี้นะครับคือพี่ว่าไงผมก็ตามนั้นอ่ะ
ใช่อ่ะให้ลองเทียบดูว่า
ตามนั้น
ถ้าใส่มามันจะมานั่งอยู่ตรงที่น็อตเท่ากับตอนเนี้ย ตูดปั๊มมันหนาอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ยกมาเนี่ยนี่ปาดไปเยอะแล้ว
ครับ
นี่ก็จะแทบจะทะลุแล้วถ้ามานั่งอีกก็ต้องขยับปั๊มออกมาอีก
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไม่พอพื้นที่
แต่ถ้าเราใส่จานให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้พี่บอล รอดไหม
ก็ไม่รอดอยู่ดี
ไม่รอดก็คือมีวิธีเดียว
ใช่ถ้าจะวาง ABS ก็คือต้องย้ายอย่างเดียว
ครับ ก็คือแค่ย้ายนะครับฝั่งขวาเราก็คือยืนปกติเลยแต่ว่าพวกบูทอะไรเนี่ยพี่บอลว่าต้องสร้างใหม่หมดเลยนะแกนล้อเนี่ยก็บอกเลยว่าแกนล้อมันเล็กกว่าเวฟเบอร์หนึ่งนะครับคือแกนล้อของยามาฮ่าเนี่ย
ใช่ ใช่เล็กกว่า
แทบจะทุกรุ่นนะครับที่เป็นรถไม่เกิน150 ซีซีอ่ะมันจะเป็นเขาเรียกกันแกน10 มิลกันหมดนะแต่เวฟเนี่ยมัน12แต่แกนนี้คือพี่บอล test ให้ก่อนนะครับคือที่ตัวรถผมมีอยู่แล้วแหละนะคืออันนี้แก test ให้หมดทุกอย่างนะครับนี่คือยังไม่ใช้เลยนะนี่ก็ซื้อนานแล้วเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ส่งมาให้พี่บอลนะคือยังไม่ได้ใช้เลย พอได้ปวดหัวไหมพี่
นิดนึง
ปวดหัว
ใช้เวลา
ล้อหน้าล้อหลังอันไหนปวดหัวครับ
อันไหนปวดหัวกว่าปวดหัวคนละแบบ
เอาพูดคนละแบบ โอ้โหเดี๋ยวล้อหลังเนี่ย
ล้อหน้าปวดหัวเรื่องเพราะที่ว่ามันแคบ
พื้นที่มันแคบ แต่นี่เราสามารถใส่จานแต่งได้นะครับแต่ประเด็นคือจานหลังนี่แหละพี่บอล
ล้อหลัง
ครับ
ล้อหลังโจทย์ก็คือไม่อยากซื้อปั๊มใหม่
อยากซื้อปั๊มใหม่
ก็เลยเอาปั๊มเดิม
ก็พี่บอกให้ ผมส่งขึ้นมา
ใช่เอาปั๊มเดิมมาทำ
เมื่อปีที่แล้ว
ทีเนี้ยปั๊มเดิมขามันจะเป็นชิ้นใหญ่
ครับ
ซึ่งก็ต้องปาดขาเดิมแล้วก็สร้างตัวยึดมาใหม่
ดูครับจานเดิมมัน190นะครับพี่บอลบอกนี่ไม่ใช่190นะนี่คือจานหลังของ KTM นะครับ
KTM น่าจะ255หรือ245นี่แหละผมก็ไม่แน่ใจ
น่าจะ 2ประมาณ 245นะครับซึ่งขนาดจานหลังอันเนี้ยมันเท่ากับขนาดจานเดิมๆของ Exciter นะครับ เนี่ยคือจริงๆจะให้พี่บอลแบบหลอกคือแกว่ามันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เลยเราเคยเปิดใจไว้แล้วแหละ ว่าอ่ะคือได้ก็ได้แต่ว่าถ้านี่แปลง spacer ออกมาใช่ไหมครับพี่
ใช่สร้าง spacer
แปลง spacer แล้ววันนี้เราแปลงหมดเลยอันนี้คือปั๊มหลังของ KTM ติดรถเลยนะครับตัวนี้ถ้าเบิกใหม่ก็หมื่นกว่า
ใช่
มัน 14,000 เนี่ยแถวๆนี้นะครับซึ่งแพงนะครับคือบางคนเขาขอผมเลยพี่ปั๊มเนี้ยขอมาบางคนขอซื้อขอฟรี
พี่ยังขอเลย
แบบ <laughs> แพงนะครับแพงแต่ว่าถ้ามือสองเล่นกัน
เบิกใหม่แพงแต่มือสองเขาไม่ค่อยมีราคา
สัก 3,000 ได้พี่ไม่ถึง
ประมาณนั้นประมาณ 3-4 พันมันอยู่ที่เจ้าของอยากขายเท่าไหร่
โอ้ย
คนซื้อพร้อมซื้อไหม
เก็บดีกว่า 3-4 พัน
แต่ถ้าเบิกใหม่อ่ะถ้าเบิกใหม่ๆเลยกล่อง KTM มาเลยหมื่นขึ้นหมื่นแน่ๆอยู่ที่ภาษี
ต้องมี ใช่ครับยังไม่นำรวมนำเข้าเลยมั้ง
อืม
พอขาบวกอีก
ใช่
โดนเยอะก็เลยว่าอันนี้คือผ้าเบรกมันจะหมดแล้วนะเลยพี่บอลก็เลยจัดการหาผ้าเบรกมาให้ผมแล้วนะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะอันนี้คือปั๊มนี่คือยังไม่ใช้ยังเป็นของใหม่อยู่นะอันนี้คือพี่บอลต้องทำมายึดกับของเดิมหมดเลยของเดิมครับพี่บอลมันเป็นเหล็กใช่ไหมพี่หรือเป็นมีเนียมอ่ะ
เป็นมีเนียม
อ๋อเป็นมีเนียมแต่ว่าคือคนละเกรดเพราะว่างั้น
ใช่คนละเกรดไม่แต่คือมันเป็นขาเดิมมันจะเป็นชิ้นใหญ่มาเลย
ครับ
เป็นชิ้นใหญ่มาเลยเป็นชิ้นเดียวทีเนี้ยเราของเดิมปาดตรงที่ว่าถ้าเราเอาขึ้นใหม่ทั้งชิ้นเลยมันจะแพง
ครับ
แต่เนี้ยให้เอาของเดิมมาปาดแล้วก็เนี่ยมาฝังน็อตเอา
อ๋ออันนี้ของเดิมพี่เป็นไง
ของเดิมอยู่ข้างใน
อ๋อคนเดิมอยู่ข้างในก็คือ
ของเดิมอยู่ข้างใน
คำว่าพี่
นี่ข้างในนี่
พอได้ปวดหัวพี่ ยากด้วยงานแบบนี้งานทุกคนต้องเข้าใจนะว่าบางที พวกค่าใช้จ่ายมันอาจจะไม่เยอะนะมันจะไปยากตรงเรื่องหัวสมองนี่แหละนะมันยากของพวกนี้นะครับ แล้วนี่พวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้คือพี่ก็รื้อออกไปแล้วนะพี่ เอ้ยวันที่ผมส่งมามันก็ไม่มีน้ำมันนี่ใช่ไหม
ไม่มี
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยรื้อกันจริงๆมันต้องไปต่อระบบ ABS มันต้องไปเข้ากล่องอะไรมาด้วยนะครับกล่องมันอยู่ข้างหน้ารถผมมาจัดเตรียมไว้หมดแล้วทุกอย่างนะครับอันนี้คืออาร์มอันนี้ของพี่บอล นะมีของเดิมพี่เขาเลย นะ โคตรยากพี่โคตรเยอะ นี่ก็แกนล้อเนี่ยมันไม่เหมือนกับชาวบ้านนะพวกนี้ชาวหลังมันต้องไซส์ KR นะอันนี้ใช้ไซส์เวฟได้แต่ไอ้นี่นะครับต้องเป็นรถยามาฮ่าเท่านั้นนะครับยามาฮ่าเป็นรถเล็กนะครับที่ไม่เกิน150 ซีซีนะครับมันจะใช้ไซส์เดียวกันหมดเลยเรียกว่าเป็นแกน10 มิลแกนเดียวกับแกน arm พวกดีม100ดีม100ดีม125นะพี่นะแกนมันเล็กแกน
ใช่ใช่แกดำแกดำ
arm นั่นแหละแกน arm ขนาดแกน arm นะแกนล้อนะเท่ากันเพื่อนๆดูดิแกนเล็กไหมล่ะ นั่นแหละคืออันนี้ก็ต้องดีใจที่พี่บอลแปลงให้นะซึ่ง ถ้ารีบนะพี่
รีบไปรับครับ
ครับ อันนี้คือผมอ่ะส่งล้อคือล้อจ่ายตังค์แกตั้งแต่เดือนกันยาแล้วแต่ปั๊มมันก็ส่งมาให้แกเดือนกันยาอันนี้เพิ่งส่งมาให้นะคือตอนแรกบอกพี่บอลว่าพี่บอลเดี๋ยวสัก มีนาเดี๋ยวผมขึ้นมาใส่แล้วกัน
ใช่
ตอนไหนว่าตอนนั้นคือเสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วนะอันนี้เราพูดถึงชุดนี้นะ
ใช่
พูดถึงชุดนี้ก็คือเสร็จหมดแล้วนะดีตรงที่ว่าพี่บอลเขามีรถ
โอ้
Exciter อยู่แกเลยขึ้นให้ผมได้แล้วรถไปไหนแล้วพี่
ซุ่มอยู่
ซุ่มอยู่ <laughs> แอบอยู่นะจริงๆอ่ะ
ไม่ ไม่ว่างทำ
ไม่วางตามจริงๆอ่ะรถผมอ่ะมันจะมีอีก2ชิ้นนะครับ ซึ่งซื้อมาจากมาเลและเวียดนามอันนี้ผมขอไม่บอกก่อนเสร็จยังพี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วด้วย
อันเนี้ยอันเนี้ยคือของมันอีกชุดหนึ่ง
<laughs> ผมใจ ของมันอีกชุดหนึ่ง อันนี้ล้อไหนพี่ล้อหน้าอ่ะล้อนี่ล้อหน้าฝั่งจาน
อันนี้ฝั่ง ABS อันนี้ฝั่งจาน
อ๋อฝั่ง อ๋อนี่ฝั่ง ABS นี่ฝั่งจานอ๋อนี่คือล้อหน้า
ใช่ระยะมันไม่เท่ากัน
อ๋อฝั่งจาน แล้วเราใช้จานอันนี้ได้ใช่ไหมครับพี่
ใช้จานเดิมได้เลยจานก็คือเซตเดิม ABS คืออันเดิมใช่
267 มันเลยอ๋อไม่บอกก่อนนะครับไม่บอกใครเพราะตอนนี้ผมบอกเอาไว้อยู่ ประมาณนี้ครับนี่ดู จานเดิมมัน5รูครับพี่บอล
ABS เดิม5รู
เอา ABS เดิม5รูแล้วก็จานเป็นนี้
จานเดิมก็5 รู
5 รูเหมือนกัน แล้วถามพี่บอลแล้วว่าคือมันไม่ใช่จานของแท้หรอกเป็นจานสร้างเลยพี่บอลถามพี่บอลว่าดีไหมแกบอกว่าดี
ใช่
ถ้าดีก็คือจบ
ใช่
นะครับ
หมุดสแตนเลส
หมดสแตนเลสนี่พวกนี้เป็นสแตนเลส นะครับแล้วก็พวกแกนเนี่ยเดี๋ยววันที่ผมมาใส่กับพี่บอลก็ค่อยเอาแกนเดิมเนี่ยใส่หรือถ้าตอนไหนขี้เกียจนะครับก็ ซื้อแกนมือสองเลยค่อยใส่กัน นะประมาณนี้แล้วพี่บอลแล้วที่ร้านทำงานรับงานอะไรอีกบ้างอ่ะพี่
รับแปลงทุกอย่างแต่รอ ไม่ว่างครับเพราะว่า
เด้อ ไม่ว่างครับอินดี้
เยอะมากเลย
เยอะมากเลยจริงๆในบ้านเยอะเลยนะอยากให้ไปดูมากเลยในบ้าน น็อตไทเทพี่ก็มี
ใช่ครับ
นี่หมดไอ้น็อตที่ใส่อยู่เพื่อนๆเห็นไหมไม่ใช่น็อตเลสนะน็อตไทเทหมดเลยนะ
ก็
จะเอาสีอะไรก็บอกพี่เขาสั่งเขาอะ
ถ้าหลักๆก็รับงานแปลงครับ แปลงดิสหลังงานเครื่องแต่งานเครื่องช่วงนี้ยังไม่รับใครเลยครับ
เครื่อง เอาแต่งานแปลง
เพราะ หลักๆจะเป็นแปลงดิสหน้าดิสหลัง ก็แปลงได้หมด
ครับ
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ทำหมด
ไฟ RGB
กุญแจ
น็อตไทเทเนียม smart key
แต่ smart key ก็คือไอ้ที่ติ๊ดติ๊ดเตาแก๊สอ่ะ
เบิกของเวียดนามอินโดมาเล
ทำได้หมด
เบิกได้หมดครับ
เดี๋ยวพี่ผมอยากดูคลิกพอดีเลย
ถ้าคลิก
นี่
ต้องไปส่องเอา
ที่ผมเห็น เนี่ยนี่อันนี้รถพี่บอลนะครับนี่เพื่อนเห็นไหม ดิสซ้ายนะครับนี่ ABS อยู่ขวานะครับ ABS อยู่ขวานะก็คือเราไม่ได้ใช้คำว่าหลอกเราแค่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งย้ายตำแหน่งก็คือเหมือนกับของผมเนี่ยเพื่อนเห็นไหมนี่ก็คือแผ่น
ย้าย
ABS เหมือนกัน เนี่ยเขาได้มาจากแกเนี่ยเขาเลยส่งมาให้พี่ทำ <laughs> แล้วพี่บอลแล้วถ้าลูกค้าอยากจะติดต่อทางไหนได้มั่ง
Facebook เลยครับ
Facebook เลย
เอเลี่ยน
นี่มันคุยด้วยกันอันนั้นแหละขึ้นเอาสมมติว่าลูกค้าจะเอาของมาแปลงพี่บอลต้องมัดจำเงินไหมหรือว่า
รายละเอียดต้องมาคุยกัน
มาคุยกันก่อน
หลังหน้างานอีกทีนึงเพราะบางอย่างก็อาจจะมีของทำไว้บ้าง
มีบ้าง
บางอย่างสร้างขึ้นใหม่ก็ต้องมาคุยกันอีกทีนึง
แต่คือน็อตไทเทอะไรพวกนี้พี่
น็อตไทเทมีเลย
รู้ไซส์หมดเลย
มี
จะเอาสีอะไรก็ว่ามา
ได้ครับได้ทุกไซส์ได้ทุกสี
ได้หมดเลย น็อตขาปั๊มน็อตชุดสีน็อตเครื่อง
มีหมด มีหมด
ครอบสายพานมีหมดเลย
มีหมด
จัดไปเลย
มีในเครื่องอะถ้าจะไล่
<laughs> โอ้ตายตายเดี๋ยวส่วนราคาไปถามพี่บอลเอาเองแล้วกัน
ครับ
ครับโอเคขอบคุณพี่บอลมากครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมหายมาเลยนะครับขึ้นมาใส่เดี๋ยวผมจะค่อยบอกด้วยว่าสิ่งที่ผมหมกเอาไว้อีก2ชิ้นอ่ะมันคืออะไรคือพี่บอลจัดการหมดแล้วนะขอบคุณครับพี่บอลครับสวัสดีครับ
ครับ